สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้กลับไปเฮ็ดงานหกโมงครึ่งนะคะ ส่งอลิซาไปที่เลี้ยงเด็กแล้วแมวกะตรงดิ่งมาทำงานต่อนะคะ อันนี้กะเช้าๆจั่งสิได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ บางเทื่อกะเห็นรถเก็บขยะ บางเทื่อกะเห็นเทศบาลเพิ่นมาดูดใบไม้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ยามสายมาคนสัญจรก็สิบ่มีใบไม้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เริ่มเกลี้ยงมาแล้วค่ะพี่น้อง คือเพิ่นตื่นมาเฮ็ดแต่เช้านะพี่น้อง เฮาก็สิมีโอกาสได้เห็นเพิ่นทำงานนะคะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีในอำเภอเล็กๆของแมวที่อยู่ตรงนี้นะคะ ปกติแล้วสิอ่าขี่จักรยานไปเส้นรอบเมืองนะคะ แต่มื้อนี้อยากเห็นบรรยากาศในเมืองในอำเภอเล็กๆนะคะพี่น้อง ว่าแต่ตอนเช้าๆเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะคะพี่น้อง ก็สิมีบรรยากาศให้เห็นจักรยานโดยทั่วไปนะคะพี่น้อง ไปไปไปทำงานนำกันค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศวิวข้างทางกันเลยจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่เขามาเก็บขยะนะคะ พี่น้องเห็นบ่ ถังสีเหลืองสีเขียวกับถังเหลืองก็คือกระดาษนะคะ ถังสีเขียวน่ะคือขะขยะที่จากเศษอาหารนะคะ พี่น้องสังเกตได้จากข้างทางนะคะ เขาสิมาเก็บขยะนี่เก็บเป็นมื้อนะคะ ทุกวันอังคารนะคะ เป็นโซนที่หนึ่งนะคะ ของเมืองของแมวอยู่เป็นโซนที่หนึ่งนะ ทุกวันอังคารนะคะ แต่ละอาทิตย์ก็สิสลับกัน สมมุติว่าอาทิตย์นี้สีเหลืองกับถังเขียวกับอ่าแก้วนะคะพี่น้อง อาทิตย์หน้าวันอังคารก็สิเป็นถังสีเทาคือขยะทั่วไปนะคะ แล้วก็อ่าอาจสิเป็นขวดพลาสติกนะคะ พี่น้องก็สิสลับกันทุกวันอังคารนะคะ พี่น้อง แมวชอบอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ถังขยะเขาสิบ่ให้มาวางไว้หน้าร้านหน้าบ้านนะคะ พี่น้อง เขาสิให้เก็บเข้าไปหลังบ้านเจ้าเองนะคะ บัดมื้อใดที่เขาสิมาเก็บเขาถึงให้ลากออกมานะคะ ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เส้นถนนระหว่างรถยนต์กับรถจักรยานนะคะ เห็นสีเหลืองนี่บ่คะพี่น้อง นี่เป็นเส้นทางจักรยานนะคะ แล้วก็ไหล่ทางก็สิเป็นเส้นทางจักรยานที่กว้างมากๆเลยนะคะ พี่น้องในยุโรปสามารถพบเห็นโดยทั่วไปนะคะ จักรยานเป็นหลักคนเดินเป็นเอกนะคะ พี่น้อง เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาคนเดินเท้าเป็นที่หนึ่งนะคะ จักรยานเป็นที่สองรถยนต์ผิดเต็มๆค่ะพี่น้อง เวลาใช้รถยนต์ต้องระวังคนเดินกับจักรยานให้มากค่ะ ถึงที่ทำงานก็เจ็ดโมงเช้าพอดีค่ะพี่น้อง ถึงเวลาเข้างานพอดีค่ะพี่น้อง ได้นั่งแป๊บหนึ่งก็ได้เริ่มทำงานแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็มาเจอวิวบรรยากาศสวยๆของพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ พี่น้อง อากาศก็เย็นสดชื่นยามมื้อเช้านะคะพี่น้อง ตอนเช้าๆบ่คิดว่ารถตัดหญ้าสิมาแต่เช้าปานนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งพู้นเหลี่ยมแมบๆอยู่พู้น เห็นบ่พี่น้องกำลังตัดหญ้างามงามหญ้าก็สำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์นะคะพี่น้อง พอประมาณสิบโมงเช้านะคะพี่น้องแมวก็ออกมาพักเบรกสิบนาทีนะคะ มาเบิ่งรถตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แต่สิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือพู้นเห็นบ่ค่ะพี่น้องดำขี้มิมขี้มิมสี่ห้าโตวรู้บ่แม่นหยังค่ะพี่น้องคือกวางนะคะ กวางมันหอมหญ้านะคะ พี่น้อง กวางมันหอมหญ้าที่ถูกตัดใหม่ๆมันก็มาพากันมากินนะคะ โดยปกติแล้วยามมื้อเช้าน่ะสิเห็นกวางสี่ห้าตัวนี้มาทุกเช้าเลยค่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้ค่อนข้างที่สิอยู่โดนนะคะ พี่น้อง เพราะว่าสงสัยนางสิหอมหญ้านี่หญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ พี่น้อง เห็นบ่ตัดขึ้นแล้วหนา แมวก็บ่รู้คือกันว่าเป็นพันธุ์หยังเนาะค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เลิกงานแล้วก็มารับอลิซานะคะ ดูหิวหมูมารุมมาตุ้ม ถอดเสื้อทำไมไม่มีไม่มีมือ ตอนนี้วันนี้อากาศดีมาก คนก็เดินถนนเยอะแยะเลย ร้อนเหรอ โอ้ยมีมีไม่มีมือถือดูดิ คุณ ไปแล้วนาง เดินไปรับวันนี้ไม่เอาจักรยาน
ไปได้ยัง
ไปได้ค่ะ แต่ชิดขวานะ เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวเขาไม่เห็นหนู เอารถสเก็ตไปรับ แล้วนางก็ เอ้ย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  ก็เล่นกลับบ้าน มาขอบข้างนอกหน่อย อย่าไปชิดขอบขวาเกิน เดี๋ยวขอบเดี๋ยวล้ม บายบายก่อน
ป๊าป๊าอยู่บ้าน
ป๊าป๊าอยู่บ้าน
บ๊ายบาย